ยกขบวนรถ EV Kia Motors ในเกาหลีใต้ เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าแบบรัวๆ เริ่มจาก EV4 ซึ่งเป็นร่างอวตารของ Kia K4 ในเวอร์ชั่นไฟฟ้า มาพร้อมดีไซน์สไตล์เฉียบ ทั้งรุ่นธรรมดาและรุ่นแต่งเต็ม GT Line ภายในทรงเรียบง่าย ทำจากวัสดุรักโลก ขุมพลังเสริมแบตเตอรี่ความจุ 58.3 กิโลวัตต์ชั่วโมง และ 81.4 กิโลวัตต์ชั่วโมง กำลังสูงสุด 204 แรงม้า ต่อมาเป็นรถตู้เพื่อการพาณิชย์ EV5 โดยมีดีไซน์โค้งมน พร้อมกระจกหน้าต่างขนาดใหญ่ ภายในดีไซน์เรียบแต่อเนกประสงค์ มีให้เลือกทั้งแบบรถตู้โดยสาร รถตู้ทึบสำหรับขนของ และเวอร์ชันหัวกระสือ Cab and Chassis พร้อมขุมพลังไฟฟ้าที่มีแบตเตอรี่ 3 ขนาด คือ 43.3 กิโลวัตต์ชั่วโมง ในรุ่นคาร์โก้ 51.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง และ 71.2 กิโลวัตต์ชั่วโมง แรงสุด 163 แรงม้า แรงบิด 250 นิวตันเมตร ทั้งคู่เตรียมขายจริงภายในปี 2025 ปิดท้ายด้วย EV2 รถต้นแบบ B-Segment Crossover มาพร้อมดีไซน์เรียบง่ายแต่แข็งแกร่ง ภายในตกแต่งด้วยโทนสีแดง และจอสีคู่ ส่วนรุ่นขายจริง เตรียมพบกันในยุโรปในปี 2026